สวัสดีครับ สวัสดีครับไลฟ์สาระนะฮะไลฟ์สาระนะครับวันนี้ก็ เขาเรียกเลยเป็นพระกรุ พระกรุนะครับผมนี่เขาเรียกว่าพระ ถ้าเป็นตามชื่อเนี่ยเขาจะเรียกว่าพระแผงตัด นะฮะพระแผงตัดนะฮะ ก็จะมี หลายกุอยู่หลายกุอยู่ขึ้นหลายๆกุแล้วถ้าเป็นพิมพ์เล็กๆที่เป็นแผงลักษณะอย่างนี้นะฮะ ก็ไปเลือกก็ไปดูพิมพ์เอานะครับบางทีก็ทำพิมพ์เหมือนกันบางทีก็มีความแตกต่างกันบ้างนะครับ อย่างเช่นพระกุนาดูนนะครับแล้วก็พระกุวัดอะไรนะกระชายอยุธยาใช่ไหมฮะกระชายอยุธยานะฮะก็จะเป็นมีพระแผงเหมือนกันแต่เป็นพิมพ์พระปางมารวิชัยแล้วก็มีซุ้ม นะฮะแต่ว่าถ้าเป็น กุนาดูนก็จะไม่มีซุ้มก็จะเป็นพิมพ์เอกลักษณ์นะครับก็มีพิมพ์กุนาดูนก็จะมีอยู่ จำไม่ผิด ผมจำไม่รู้ไม่ทราบว่ามีทั้งหมดกี่พิมพ์นะแต่ว่าหลักๆก็จะมีพิมพ์นาคปกพิมพ์นาคปกพิมพ์ตุ๊กตา พิมพ์ตุ๊กตาแล้วก็พิมพ์อะไรนี่แหละนะอย่างอันเนี้ยนะเขาจะเรียกว่าพิมพ์เป็นพิมพ์ตุ๊กตานะครับผมก็เป็นพระอายุราวๆ 1,000 นะฮะ 1,300 ปีโดยประมาณนะครับ 1,300 ปีนะครับ แต่กุค้นพบเมื่อปี 2522 นะที่ทุ่งนานี่แหละเขาบอกเจอที่ทุ่งนาไปขุดพบ นะครับแล้วก็ ส่วนหนึ่งได้นำเข้าพิพิธภัณฑ์นะครับแล้วก็มีก็เรียกประชาชนที่ขุดที่เจอที่เก็บได้อะไรประมาณนั้นแหละเยอะแยะ ก็ขุดเจอตั้งแต่ปี 22 จนถึงปัจจุบันนะเขาว่าปัจจุบันนี้ก็ยังมีการขุดพบอยู่ เรื่อยๆนะครับเรื่อยๆก็เป็น ขึ้นปีต่างๆคือพระกุมันก็ ขุดได้เรื่อยๆแล้วแต่ว่าคนเขาจะนิยมเป็นกุขึ้นปีไหน กุที่ขึ้นปีไหนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูความเก่าเอาเพราะบางทีก็เป็นพระยัดกรุ นะครับพระยัดกรุนะครับผมเอาที่พูดอยู่เนี้ยเนี่ยอันนี้ยัดกุไหมเนี่ย <laughs> อ่ะคนที่ดูเป็นแล้วนะฮะดูปุ๊บรู้ปั๊บ นะดูปุ๊บรู้ปั๊บว่าอันเนี้ยไม่แท้นะฮะอันนี้ไม่แท้นะครับลักษณะ ของพระกุนาดูเนี่ยจะแข็งแกร่งเหมือนหินเลยนะฮะมีอยู่5สีนะฮะสีน้ำตาลหรือที่เรียกว่าสีเม็ดมะขามนะฮะสีแดงสีชมพู สีครีมนะครับ อะไรประมาณนั้นแหละ5สีนะครับผม ก็เป็นแต่เนื้อพระของพระกรุนาดูเนี่ยจะแกร่งนะครับเนื้อจะหยาบบ้าง คล้ายๆหินศิลานะครับเนื้อจะแกร่งนะครับอันนี้ไม่แกร่งนะครับก็ ที่เป็นแผงอย่างเงี้ยเพราะว่าจะเป็นแผงใหญ่ๆไงแล้วคนเขาก็จะมาตัด ไว้เลี่ยม บางคนก็จะตัดเป็นพิมพ์เดี่ยวเป็นพิมพ์เดี่ยวเล็กๆไว้แขวนให้เด็กกับผู้หญิง บางคนก็ตัดเป็นเนี่ยนับเป็น5องค์บ้าง7องค์บ้าง9องค์บ้างแต่ส่วนมากที่เราจะเจอก็จะเป็น9องค์ก็ได้เป็นพอดีขนาดชิ้นก็จะ พอดีกับพระสมเด็จอะไรประมาณนั้น นะครับ นะครับผม ส่วนพุทธคุณเนี่ยแต่ก่อนเขาก็คิดว่าเป็นพระกรุเฉยๆเขาคิดว่าก็ไม่ได้มีพุทธคุณอะไรนะครับแต่เผอิญว่ามีคนไปเลี่ยมแขวนพระกรุนาดูนเนี่ยแล้วเกิดประสบการณ์ ก็เลยเขาก็เลยมีความเชื่อเกิดประสบการณ์ต่างๆนะครับก็เรียกอะไรมันเคยมีท่านนายก ไอ้เทศบาลเล่าให้ฟังผมก็ถามท่านแหละว่าท่านเป็นคนใกล้เคียงพื้นที่ ว่าแล้วมาโด่งดังแล้วมาคนมานิยมคืออะไรแต่ก่อนขึ้นมาเป็นกระสอบถุงปุ๋ยนะสมัยท่านเล่าให้ฟัง เป็นถุงปุ๋ยเอามาแจกท่านนะท่านลงสมัครก็ไปแจกชาวบ้านอีกทีอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีเยอะนะแต่ว่าเขาแบบว่าไม่รู้ว่านิยมกุไหนแต่ว่าท่านทันไงท่านเล่าให้ฟังว่าเขาขุดพบแล้วมาให้ท่านเป็นถุงปุ๋ยแหละเพื่อนท่านหรืออะไรนี่แหละ นะครับแล้วท่านก็ได้ลงสมัครแล้วก็ไปแจกชาวบ้านแต่ก่อนไม่มีราคาว่างั้นแต่ก่อนไม่มีราคาได้มาเป็นถุงปุ๋ยนู่นว่างั้นนะฮะแล้วก็ไปตัดแจก ไปแจก ช่วงหาเสียงช่วงอะไรนี่แหละหรือไปแจกตามบุญตามงานอะไรนี่แหละจนท่านไม่เหลือจนมาหลังๆเนี่ยนะฮะเริ่มมีประสบการณ์แล้วก็คนมารู้จักแล้วก็มาเริ่มสะสมแล้วก็กลายเป็นพระที่หายากนะครับกลายเป็นพระที่หาของแท้ยากเลยนะครับผมเราจะเจอแต่แบบนี้แหละ แบบนี้นะ <laughs> แบบนี้ก็ตีเก๊ไปเลยก็ได้นะครับตีเก๊1ตีเก๊2ก็คือย้อนยุคนะครับแต่ถ้าจะเป็นกรุที่ขึ้นยุคหลังเนี่ยไม่ใช่นะครับเป็นกรุที่ขึ้นยุคหลังเนี่ยไม่ใช่เลยนะครับเพราะว่าเนื้อพระไม่ใช่พระกุนะครับผม นะฮะเนี่ย ผมก็ไม่ได้มีพระกุนาดุลแท้ไว้ให้ดูนะฮะนี่ นะนี่ลักษณะก็จะใช้ดินนะฮะใช้ดินเก่านั่นแหละในพื้นที่นั่นแหละนะครับมาอัดใหม่นะครับมากดพิมพ์ใหม่ นะมากดพิมพ์ใหม่นะครับแล้วก็ใช้แป้งนะฮะ เคลือบให้เป็นคราบเหมือนกับคราบกุเก่าคราบทรายคราบกุที่ติดอะแต่ว่า อันนี้มันไม่ใช่นี่ฮะเห็นไหมฮะลักษณะแป้งที่เอามาเคลือบเนี่ยนะฮะ <laughs> มันดูเลอะเกินไปนะครับมันดูเลอะเกินไปเห็นไหมฮะดูเลอะดูหนาดูไม่เป็นธรรมชาตินะครับนี่เห็นไหมฮะนี่ ซึ่งของแท้เขาก็ไม่ได้ขาวปืดอะไรขนาดนั้นนะครับของแท้เขาก็ไม่ได้ เอ๊ะกล้องเป็นอะไรเนี่ย ของแท้เขาก็ไม่ได้ขาวปืด ไม่ได้ขาวปืดอะไรขนาดนั้นนะฮะนี่แต่พิมพ์นี่เห็นไหมการแกะพิมพ์ก็ใกล้เคียงนะเพราะว่าพระเนี่ยก็ไม่ได้ พระกุณาดูลก็ไม่ได้มีรายละเอียดอะไรแบบขนาดนั้นนะฮะก็มีบางพิมพ์บาง องค์ที่ติด ก็จะติดความชัดเจนมานั่นแหละแต่ส่วนมากก็จะเป็นพระที่เป็นเรือนๆลักษณะอย่างนี้นะฮะนี่ นะความเก่าก็ความเก่าใกล้เคียงเพราะอะไร เพราะเขาใช้ไอ้ดินอ่ะหรือหินอ่ะหินทรายบริเวณในพื้นที่อ่ะ มาปั๊มใหม่มากดพิมพ์ใหม่ก็เลยมีความใกล้เคียง นะครับแต่ความแกร่งเนี่ย นะฮะแต่ความแกร่งเนี่ยไม่ได้นะฮะความแกร่งคือของแท้มันจะแกร่งเป็นหินกว่านี้นะฮะนี่เห็นไหมฮะเอาคราบแป้งมาใส่แต่มันดูไม่ค่อย กล้องนี่ไม่ค่อยเป็นธรรมชาตินะครับนี่ นะครับเวลาลงกล้องมาแล้วก็ความเก่าก็ มีความใกล้เคียงเพราะว่าใช้ดินแถวๆนั้นแหละเขาว่านะฮะในการ ในการทำพระนะครับผมอันนี้เขาว่าดูข้อมูลนะไปสืบไปอ่านดูข้อมูลเพราะว่าในการสร้างแบบว่าพระย้อนยุคหรือพระเก๋หรืออะไรทำนองนั้นแหละ บางเจ้าก็จะใช้หินที่เป็นอายุเก่าจนถึงยุคนี่แหละ 1,300 ปีเนี่ยนะแล้วก็มาเขาเรียกอะไรมาแกะสลักหรือมา เขาเรียกอะไรมาแกะสลักไหมเป็นรูปพระก็ดูแบบมีความเก่าด้วยแต่ว่างานเนี่ย แต่ก็แกะฝีมือด้วยนะแต่ว่างานก็จะเป็นกระด้างกระด้างนิดหน่อยจะไม่อ่อนช้อย งานจะเป็นกระด้างกระด้างหน่อย นะครับผมอันนี้นะฮะไม่แท้นะครับเราจะดูเป็นไม่แท้ก็ได้แต่ว่า ทางวัดพระธาตุนาดูนเนี่ยหรือวัดใกล้เคียงเนี่ยนะฮะในเขตพื้นที่เนี่ยใกล้ๆพระธาตุนาดูนเนี่ยเขาก็มักจะทำย้อนยุคด้วยแหละนะครับทำย้อนยุคแจกงานโบสถ์งาน พระป่างานอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ งานฉลองอะไรต่างๆงานเกี่ยวกับวัดกับวาเนี่ยเขาก็มีการทำย้อนยุคมาเรื่อยๆนะครับแต่ว่า บางรุ่นนะฮะบางรุ่นบางวัดเขาก็จะมีปั๊มด้านหลังนะครับมีปั๊มด้านหลังมีปั๊มยันมีปั๊มรุ่นปั๊มอะไรบอก นะครับหรือบางวัดก็จะมีซองแล้วก็พร้อมใบฝอย ติดมาด้วยแต่ถ้าเราไม่เจออย่างนี้นะฮะก็เอาที่ชอบเอาที่สบายใจ นะครับแต่ถ้าจะดูเป็นพระกุเลยก็ยังไม่ถึงนะครับเราจะดูเป็นทางวัดทำย้อนยุคแจกนะครับหรือทำหรือจะตีเป็นเก๊เลยก็ได้แต่ถ้าเราจะเก็บไว้ดูเล่นก็ไม่เป็นไรเพราะว่า ราคาไม่แพงนะครับราคาไม่แพงเราไปเจอตามสนามเจอได้ทั่วไปแหละเข้าไปในเขตพระธาตุนาดูนสารคามเนี่ยสามารถที่จะเจอพระแบบนี้แบบโอ้เป็นกองเลยเหมือนกับไปแถวกรุงเทพแถวสนามหลวงแหละเจอพระสมเด็จแบบ เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปคัดเอาไปดูเอาคัดเอาชอบพิมพ์ไหน เนื้อหายังไงก็ไปคัดเอาอันนี้ก็เหมือนกันนะฮะเจอได้ทั่วไป ที่อยู่ในพื้นที่ยิ่งเยอะนะหรือจังหวัดใกล้เคียงก็เจอเยอะๆเจอได้ทั่วไปนะครับเขาเรียกเป็นพระแผงตัดนากุวัดพระธาตุนาดูนนะครับผมก็ เห็นไหมฮะแต่นี่อันเนี้ยดินใหม่เอาดินใหม่มาเทียบสินี่เห็นไหมฮะ เห็นไหมอันนี้ดินใหม่ใช่ไหมฮะนี่ อันนี้เป็นดินเก่าแล้วมาปั๊มใหม่นะเห็นไหมฮะรอยเขาเรียกอะไรถ้ารอยหินชั้นมันก็ไม่มีมันต้องเป็นรอยชั้นนะถ้าตัดมันจะเป็นรอยข้างในมันจะเป็นชั้น ถ้าตัดมาเป็นเนื้อเดียวกันนี่เก๊เลยเขาบอกนะ ถ้าตัดมามันต้องหินเป็นดินเป็นชั้นอะไรอย่างนี้แหละนะความเก่าก็จะเก่ากว่านี้นะนี่เห็นไหมฮะ ก็ต้องใช้ความชำนาญหน่อยเพราะผมก็ดูไม่เป็นหรอก แต่ <coughs> ถ้าแบบเก๊ฝีมือจริงๆเก๊ฝีมือจริงๆผมก็ดูไม่เป็นเหมือนกันนะครับก็เอาที่สบายใจนะครับผมนี่แหละนะเห็นไหมฮะ นี่ความเก่าอันนี้พระเลี่ยง ไม่ใช่พระลบลำพูนพระลบลำพูน พระลบลำพูนอายุเป็น 1,200-300 ปีเหมือนกันแหละนะครับเห็นไหมความเก่า นี่ ดินความเก่าก็จะเห็นไหมฮะแต่ดินนะฮะนี่ดินความเก่า นี่ นะก็จะดูมีความต่างกันอยู่ระหว่างดินเก่ากับดินใหม่ นี่เห็นไหมฮะ อันนี้ กันทรวิชัยอายุก็ใกล้เคียงกันนะฮะกันทรวิชัย พระกันทรวิชัยหลุดมือแตกซะเนาะนะฮะก็ ลักษณะดินก็จะดินละเอียดกว่านะครับสีก็เป็น two-tone นะครับสีดินจะเป็น two-tone นะครับแล้วก็ เขาเรียกอะไรเห็นไหมฮะความอ่อนช้อยในเรื่องของงานศิลป์เพราะเขาบอกว่าเป็นช่างหลวงในการแกะพิมพ์นะเขาบอกเป็นช่างหลวง นี่ความเก่า นี่คุณใบหน้าจะดูอิ่มเอิบนะครับนี่นะฮะนี่ การเซาะพิมพ์กดพิมพ์ก็จะชัดเห็นไหมฮะนี่ แต่คนเขาไม่นิยมเหมือนกับพระกุพระธาตุนาดูนนะ คนเขานิยมพระธาตุนาดูนกุไอ้วัดพระธาตุนาดูนมากกว่านะครับนี่ นะครับก็จะเทียบได้ประมาณนี้นะฮะนี่ อาจจะดูใกล้เคียงกันนะ แต่ว่าถ้าได้สัมผัสกับมือจะรู้ว่าอันไหนเก่าอันไหน ไม่เก่านะครับนี่เห็นไหมฮะเทียบกัน เป็นพระที่ในพื้นที่เดียวกันนะกันทรวิชัยกับนาดูนมหาสารคามเป็นพระที่ในยุคใกล้เคียงกันแต่ว่า พระกุนาดูนเนี่ยจะมีอายุมากกว่า จะดินเนี่ยจะแกร่งกว่าแกร่งเป็นหินเลยนะครับผมส่วนราคานี่ก็ ถ้าเป็นตัดเดียวเนี่ยก็ราคาอยู่หลักพันนั่นแหละนะฮะหลักพัน 1,200 1,300 1,300 1,500ก็แล้วแต่ถ้าเป็นตัดเดี่ยวนะตัดเดี่ยวองค์เดียวเนี่ยแต่ถ้าเป็นแผงเงี้ยก็ไม่รู้ว่ายังไงแล้วก็ได้หลายองค์เขามาตัดอีกทีตัดแบ่งกันอีกทีไงก็ราคาก็แล้วแต่จะตกลงกันนะแต่เพราะว่าส่วนมากก็ยืนกันหลักพันนี่แหละขนาดพระแผงตัดเดี่ยวก็ ยังเป็นหลักพันเลยนะครับผมก็ ถ้าใครแบบว่าอยากเอามาสะสมศึกษานะครับก็ไปหาพระอย่างนี้แหละเอามาดูเอาดูแบบดูพิมพ์ก็ได้เจอได้ทั่วไปนะฮะ3 องค์ร้อย 4 องค์ร้อย5 องค์ร้อยนะฮะก็เอามาศึกษาดูเป็นตัวอย่างก็ได้นะฮะหรือแบบว่าถ้าใครแบบเอาไว้ดูไงเวลาไปเจอพระแท้ มันจะได้ เขาเรียกมีความแม่นยำเนาะหรือยังไงนะแล้วแต่ชอบนะผมก็ไม่ได้ชอบหรอกตัวเช่ามาก็ทำมาเอามาทำคลิปนี่แหละหรือใครดูเป็นยังไงผมดูเป็นไม่แท้ หรือใครดูเป็นย้อนยุคมันก็มีอยู่ไม่แท้กับย้อนยุคนะครับมันก็มีอยู่3อย่างก็คือ1ก็คือ ไม่แท้2ย้อนยุคนะครับ ประมาณนั้นนะครับพระก็ขึ้นเรื่อยๆเขาบอกขึ้นเรื่อยๆนะไม่ใช่ว่าขึ้นเฉพาะปี 2522 อย่างเดียวนะปีถัดๆมาชาวบ้านก็มีการขุดเจอกัน บ่อยครั้งนะครับมีการลักลอบขุดก็เจอกันบ่อยครั้งแต่เจอไม่จำนวนไม่เยอะอะไรเงี้ยเจอจำนวนไม่เยอะก็มีการเจอตลอดตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันปัจจุบันนี้ก็ยังมีการเจออยู่นะเพราะว่ามันเป็นเขาเรียกอะไรเป็นพื้นที่ตักกศิลาศูนย์รวมเขาเรียกศูนย์รวมที่อยู่เก่าของคนโบราณของคนยุคก่อนอะไรอย่างเงี้ยเป็นเมืองหลวงเก่าโบราณหรือเป็นตักกศิลาแห่งภาคอีสานอะไรประมาณนั้นแหละเป็นยุคนั้นอ่ะ มันก็จะมีปะปายบ้างที่พระกู่ยังไม่ขึ้นกู่ก็ยังอีกเยอะแยะนะในประเทศไทยนะครับผมอ่ะ นะครับก็โอเคนะครับสำหรับรายการไร้สาระดูแล้วก็ไม่มีสาระเหมือนเดิมนั่นแหละ <laughs> ดูเล่นๆเพลินๆไปนะฮะก็ ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการทำคลิปกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ